อ๋อสภาพเป็นตัวผัวนักหนาสาหัสนักหน่วงทะนวงในพี่น้องเอ้ยนักหน่วงกว่าที่คิด ยิ่งคิดไว้ว่าช่ำใดดูผัวแห้งนักกลัวอ๋อที่เถอะเอ้าพี่นมอ๋อพี่น้องเอ้ยคือก่อนเบิดหกสิบพันหนึ่งดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าทางมันลำบากไอหลีเดินทาง เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพมากับทักทายสบายดีเด้อท่านผู้ชมเบิดสุภูสุคนมื้อนี้กับเบาลิมาที่บ้านคำกิหมิ่นพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่ตู้พัวพี่น้องเอ้ยแม่ตู้พัวโอ้มาก็จนล้นล่มเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยมันพลาดมันล่ม มันทางค่อนข้างจะโหดแน่พี่น้องเนาะทางมันคือโหดแน่น้อยหนึงรถมาเนี่ยรถบอลีล่มเทื่อนึงแต่ว่าใครแน่จะโดนออกทันแล้วเลยบ่ได้เจ็บพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาขี่บ่ได้ไวนะเขาขี่ค่อยแต่ว่ามันมันมีความลื่นนะนะ ก็เลยล่มอ๋อเตอมาเห็นสภาพไม่ตู้พัวนี่นักหน่วงพี่น้องเลยเนาะ เกิดมาถือว่าชุดๆแล้วล่ะ เราก็ใช้ไพ่โบสถ์นี่แหละพี่น้องโบสถ์ข้างๆนี่นะ นี่เด้ออ๋อที่เถอะเฮือนหรือหยังพี่น้องนี่เบาลี่ก็ถือโอกาสซื้อนมมาฝากเราอยู่ฮะบ้านนี่ก็บ่มีห้านค้าหยังได้พี่น้องเอ้ยเขาซื้อแต่นอกบ่ได้นี่นมแพ็คหนึ่งก็ขนมสามก้อน กินเป็นทิศกันยังบ่เบิดนี่ฮะนมนี่ อ๋อจะอยู่ไปใดอันนี้พี่น้องอืมโอ้ขออนุญาตเด้อ
เจ้า
ลูกหลานขออนุญาตเด้อ
เจ้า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 
อ๋อที่โตพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวบ่ไม่ตู้
เจ้า
อืมตู้อยู่ผู้เดียวติชื่อไม่ตู้พัวบ่บ่มีลูกมีหลานบ่
บ่
อยู่คนเดียวเนาะ
มันก็ดีแล้ว
อู้ติโถกินกินขนมแล้วบ่กินแล้วบ่กินบ่ขนมนี่
ติดนี่
เบิ้งลูกสิชักนมให้เด้อกินบ่นมมักกะแล่ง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 ดูอ๋อติดต่อพี่น้องเนาะเห็นแต่ในคลิปเขาว่าพรเขาจุ่มว่าพรนั่นแหละที่ว่าเพิ่นมาถ่ายแต่ถามว่าขนมก็สดๆเลยพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดแล้ว นมเนี่ย อือหือเห็นพ่อแพทย์น้อยแล้วมาช่วยอยู่พี่น้องเอ้ยบางก้อนนะ
อืม
แล้วก็ กินนมปะกินบ่ลูกกินชักให้ กินนมต้องเขย่าพี่น้องเนาะ อ๋อสภาพเป็นตัวผัวนักหนาสาหัสนักหน่วงทะนวงในพี่น้องเอ้ยนักหน่วงกว่าที่คิด ยิ่งคิดไว้ว่าช่ำใดดูผัวแห้งนักกลัว อ๋อที่เถอะเอ้ากินนมอ๋อพี่น้องเอ้ยคือก่อนเบิดหกสิบพันหนึ่งดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าทางมันลำบากไอหลีเดินทางแซ่บบ่ขนมนี่จะกินบ่หรือว่ากิน
เอาไว้กิน
หมดแล้วจะกินเด้ออ๋อที่เถอะมีลูกมีหลาน คือบ่มีไผมาจอบแล้วเนาะนี่พี่น้องเอ้ยเบาลิมาแล้วถามมาจนสุดทางว่าเขาก็บ่ฮู้ทางหั้นนะเขาโทรถามหมู่คู่แล้วเขาก็มาเลย เคยเห็นลูกบ่บ่เคย ลูกเห็นในคลิปก็เลยมา
อืม
กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
บ่มี
บ่มีบ่บ่มีไผเบิ่งบ่
เบิ่งอยู่ไปทางโรงพยาบาลนี่แหละเบิ่งเบิ่งน้อง
โอ้ชาวบ้านเบิ่งเนาะ อืมเจ้าบ่ลูกหลานเพิ่น
บ่คนในบ้านนี่แหละ
อ๋อทุกเจ้านี่บ่เบิ่งแยงเพิ่นช่วยกัน
เอาแล้วข่าวมาส่งให้แต่ละเช้าเอามาให้หนึ่งแล้ว
เออ ชื่อจะได้เจ้าเนย
ชื่อขี้ลาบอยู่ว่าไป
ดอก
เอ้ยบ่บ่ขี้ไล่ดอกคนดีมันชื่อขี้ไล่
ชื่อดอกรัก
ดอกรัก
เดี๋ยว
ไม่คือมันชื่องามแท้เนาะ
อืมบ่แล้วใส่นามสกุลหายชูมันก็คือโม
ไม่เด้อ อ่าเชื่อสาวดอกฮักพี่น้องเอ้ยเพื่อนเจ้าอยู่ใกล้เนาะ
มาเด้ออยู่โพโพ
โอ้ยหลังนั้น
เพื่อนพาไปเฮียโพโพ
เอ้าพุ่นบ่ภาคภาคหลังนั้นไปบ่อืมเพิ่นมาเยี่ยมพี่น้องเนาะ
เอามาให้ขมือข่าวก็ได้ตักน้ำตักในก็ให้อืม
มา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 ขึ้นขึ้นมานั่งน้ำในนี่นะ เออขึ้นมานั่งใกล้แล้วเนี่ยนี่ฮะที่ถามเจ้านี่
ทานนะคะบ่เป็น
ว่าโลนะขึ้นมาโหลดขึ้นมาโหลดอืมนั่งใกล้ๆเราโอเคอะนั่ง
เบิ่งและลูกหลานในบ้านในนี่แหละเบิ่ง
เออพอได้ลูกหลานในบ้านนี่เบิ่งช่วยกัน
อืม แม่น
แล้วอันป่วยจะโดนหรอบ่นี่
โอ้ย แล้วไปบ่ได้เป็นเดือนสองเดือนอะไรนั่นแหละอยู่กับบอน
แล้วอันนั้นบ่เราอันบ่มีลูกหลานบ่
บ่มี
ลูกเราเราเคยมีลูกบ่
มีบ่แม่ถาวตะกี้เนาะ
แล้วเป็นคนบ้านใดแต่กี้นะ
บ้านได้แม่ถาวบอกลูก
จะเป็นคนบ้านใดไม่ทันแต่กี้
มันโหง
ฮะ
มันโฮง
ใส่เนาะโฮงบ้านพี่น้องเอ้ยจักอยู่ใส่แล้วบ้านโฮง
นี่ห้องพักคำน้อยเชียงบานลงกับเด้
อ๋ออาอาชัยอันว่าไงอาชัยอันเดี๋ยวนี้นะลูกแล้วบ่อยู่แล้วเนาะเพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้
โอ้ยลูกเราเสียแต่แต่น้อยๆ
เอาแล้ว
หาก็ประมาณสี่ห้าปีนี่เรานี่ซ้ำชุมมานี่แล้วนี่
อืม
แต่แต่นะพูดเราอ่ะ
เออเพิ่นน้อย
นี่ซ้ำผู้น้อยเออ
เพิ่นเสียเนาะ อืมซุมื้อนี่เราห้องน้ำเราบ่นี่
บ่ของน้ำเรือ
ดินดินอันนี้เป็นดินของโบสถ์บ่
แม่น
ดินของอันโบสถ์ในหมู่บ้าน
แม่น
แล้วล่ะมาอาศัยอยู่นี้ โอ้บัดเทือนอันนี้มันชาวบ้านบ่เห็นให้เรา
เพื่อนลังตัวนี้บุญชงเดี๋ยวรู้จักบ่บุญชง
บ่าวบุญทรง
แม่น
ไผบุญทรง
รักสามสิบห้า
เบาหลีบ่ฮู้เลยเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์บ่ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคือกัน
บ่าวบุญทรงโอ้ก็ต้องขออภัยพี่น้องเนาะเบาหลีน่าจะบ่ได้ติดตามเพิ่นก็เลยบ่ได้ฮู้นะรู้จักแต่เขาบ่าวพรแล้วแต่เพิ่นเที่ยวเข้ามาแม่นบ่
มาพรมาแล้วมื้อนั้นเนาะแม่เฒ่า
เห็นเพิ่นอยู่บ่
มาบ่มื้อนั้นละมาเนาะ
อืมมันทางยากฝนตกบ่ยากอีหลี
อืม
มันเปื้อนเนาะ
เพื่อนให้ฝนตก
<laughs> กินเบิดอยู่บ่หากองหนึ่งนะ
หมดแล้ว
เอออยู่ได้แล้วมื้อนี้เนาะ
หุงข้าวมาให้เมื่อเช้านี่ก็
โอ้จะหูข้าวให้เพิ่นบ่
มันจะกินข้าวหุงหุงมาให้
ใครเนี่ยแต่ว่าเราเราได้ยินเนาะแล้วก็ตาแล้วก็หุ่ง
หุง
เห็นบ่อ๋อตีเถอะ
ไปบ่ได้แล้วแต่กินไข่บ่ได้ว่านี่มันนี่แวบแน่แล้ว
เออมันยังแนวจำเป็นเราเราเรากินหยังได้นี่
เรากินเรากินได้เบิดนะเขาเขากินนะ
แบบสิ้นแห้งก็กินได้บ่นี่
จันยำบ่ได้บ่แม่เฒ่า
ยำบ่ได้เนาะไข่พวกไข่พวกหยังแหละเนาะ
ได้
เราบ่ได้บ่ได้เป็นเบาหวานบ่
บ่เราบ่เคยเป็น
อ๋ออืมก็ง่ายเรานึ่งข้าวก็บ่ได้เลยเนาะ
บ่
อาชัยเด้ชาวบ้านมีแต่เจ้าบ่ส่วนส่วนมากเจ้าบ่
อืมหมุเขาเจ้าหนีบ่เลยเขาไปนอนหายนอนนาอะไรยามหายยามนา
โอ้เลยเหลือแต่เจ้า
เฮานี่แหละกับแม่นี่กับเพื่อนชุมนี่
โอ้ถือว่าแถวใกล้นะเนาะ
แม่น
อืม
ชุมใกล้กับส่วนน้อย
เพราะว่าเพิ่น
ยามเวียก
แม่นอาศัยเบิ่งกันแบบว่าชาวบ้านเบิ่งกันเอง
แม่น
ลูกเต้าบ่มี
ซัก ที่ซักยาวอนุญาตบาดคำนั่นเนาะซักแล้วละเหนียวละหยัง
โอ้เจ้าบ่
ซัก ซักน้ำกันทุกคนนี่แหละ
อ๋อ
เวลาเราอันนั้นลายพื้นแล้วก็ห้องกันมาซัก
อ๋อสะอัน คือว่าอันนั้นแท้เนาะคือว่า
แล้วบ่มีลูกมีหลานเบิ่งไปว่าซั่นแหละ
คือว่าอันดีแท้ชาวบ้านกับชาวบ้านนี่เนาะเบาลิกำลังเคยเห็นนะชาวบ้านช่วยกันไปนี่พี่น้องเอ้ยเราบ่มีลูกมีหลานเนาะแม่ตู้เนาะบ่มีลูกมีหลานบ่
บ่มี
โอ้ มีทราบ
เจ้าว่าวดูไม่ถาว่าวใช่นะเพิ่นทางอะว่าวดู
ว่าได้อยู่บ่
ว่าจัก
เอาว่าเพิ่นถามแล้วเจ้าก็ว่าวอะ
ฮึ่มๆบ่คอยชื่อเบ้าโอลิเด้อคอยเด้อ
เจ้า
<laughs> เป็นตู้พั่วชื่อเราเป็นตู้พั่วพี่น้องเอ้ยเนาะเราเห็นในคลิปเราก็ได้ เห็นในคลิปก็เลยเลยโทรถามหมู่โทรถามหมู่ผู้เคยมาแหละชุมเบาแอนเบาพรเบาแฝดน้อยเบาแฝดน้อยก็มาเธอหนึ่งบ่พี่น้องเนาะเบาพรเลยเราเข้ามาดูแน่
จักจักไผไหนแล้วมาบนน่ะสี่รถสี่คันรถถัดมาจาก
โอ้ไปจากสี่คันส่งมากันเนาะลำบากแล้วเนาะใช้ชีวิตเนาะอีตนก็บ่จังในเห็นเนาะเราเฒ่าแล้วจักปีแล้วเป็นตู้นี่
บ่จักดอก
เป็นตู้จักปีแล้ว
รู้จัก
บ่จื้อบ่
บ่อยู่
คิดคิดว่าเจ้าของจักปีนี่คิดว่าเอา
จังว่า
คาดว่าดูก็จะเอาไปชื่อเลขเลยนี่นะ
บ่จักว่าบ่ชื่อเลข
ลักร้อยเลยแหละร้อยกว่าเลยเนาะ
บ่ฮอดร้อยมันแปดที่ปลายแหละ
ว่านั่นชุ่มน้ำลังแล้วก็จนเผาไปเลย
แม่นบ่
อืม
อ่าบ่เจ้าเกิดมาแล้วเห็นแล้วโหลดบ่
เฮากามาอาพัวบาทนี่ก็เห็นลาเลย
โอ้าเจ้าคนบ้านได้นะ
เฮาคนบ้านนาเตยนาเตยนี่
นาเตยทางนี้บ่
เตยบันไพนี่
เออว่านาเตยผลิตเกลือ พี่น้องเอ้ย
นี่นาเตยนี่นะนี่นี่นี่
มามาเตยเด้อเราบ่ได้เป็นไข่บ่เบิ่งเราบ่ได้ไปใช้ได้แล้วเราก็บวมเนาะ
อืมคานเอา
ฮะ
คานเอาตูดไปแถวมันนี่แหละ
ข่อยมาช่องเบิ่งแล้วบ่เห็นกินี่แค่เราอยู่พูน
คนเลยจะแจบ
ลี่บ่ไม่เท่าลี่ข่อยบ่
บ่เลยนี่แล้วไปอยู่จักเนาะ
โอ้บ่จาก
สิ้นเชื่อเฮาอันนั้นไหวเลยเราว่าผู้
แล้วก็ย้ายอีกดิ
ยายในคนเฒ่า
มันเปียกฝนตก
เอ้า มันพระใส่วะ
หอยไว้แล้วได้ผู้เฮาหอยบางแน่ผู้อันนี้จะเรามาอันไหนอีกแล้วผู้
เราหาหนุ่มบ่จ๊ะตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ บ้านนี้มีจักหลังคาบ้านนี่
ชาวไป
เอ้า ขึ้นหน่อยแท้
มันหนักชาวไปหลังคา
บ้านน้อยเนาะคำขี้หมิ่นพี่น้องเนาะ บ้านน้อยอีหลีคนก็สิบ่หลายโรงเรียนเด้จ้ะโรงเรียนอยู่ไส
ของเฮียนอยู่กับหน่อย
เอ้าออกไปนอกบ่
นะ
ปหนึ่งปสองได้คำน้อยนี่ไปออกออกพุ่นมันบ่
ตรงนี้นี่
ใกล้อยู่บ่นี่
ก็บ่ได้ไกลนี่ ออกไปทางดำขึ้นพู
อืมลัดออกได้บ่นี่
เอากล้องเก่าค่ะแล้ว
ออกออกป้องเก่านั้นทั้งผู้
เอากล้องมานี่ออกไปพูดแล้วก็ชัดขึ้นพู
อืมไปเมื่อจักสิจื้อทางเลยบ่เด้นี่บ่ได้ไกลหรือว่าเขามานี่เนาะ
อยู่อยู่ใช้ก่อน
นี่เดี๋ยวไปออกมามาทางนี้นะมาทางคำน้อยคือกันนี่แหละ
อืม
สิจื้อทางอยู่บ่นี่นะเมื่อนี่
อยู่อยู่แล้วเอากล้องเก่าค่ะแล้ว
ถือแล้ว
เออมายามแม่ตู้พัวแม่ตู้พัวนี่มีความแม่นยังจำเป็นที่สุดแม่ตู้พัว
ก็ยังบ่จือเนาะ ว่า จักเลยบ่จักอืม
บ่จากเนาะ บ่จากแนวจำเป็นจำเนาะยานวดบ่
เอออย่านวดอย่า
อยากได้ยานวดบ่
อืม
บ่มียานวดบ่เดี๋ยวนี้
บ่
เอาแล้วข่อยมีน้อยหนึ่งนี่สิเอาบ่นี่ขนาดนี้
เอา
หอมได้นี่อันนี้พี่น้องเอาหอมเบิ่งดมเบิ่งกันอยากได้จะสิเอาให้นี่หอมบ่
ยาดม
เอาบ่อย่านวดเลยมันนังบ่หอมแห้งทำยามองนะ
อืม
เอาฝ่ามันข่อยเอาให้เจ้าเลย
เจ้ากระท่าไหม
ทาก็ได้ เพราะว่าอันนี้นะ แม่อีแม่ข่อยเล่าอันตุ้ยใส่กล่องน้อยให้ ไว้เอาไปไว้ไปดมแล้วอ่ะนะเวลาเขาอยากนอนเขาก็ใส่ขมับแล้วมันก็เย็นหอมเบิ่งเด้อบ่ได้ชื่อมาแล้วอันนี้มันติดถุงมาก็ชื่อก็เลยเอาใหายเจ้าครับ <laughs> อู้ไปตู้นี่เนาะพี่น้องแต่ว่าเราเข้าใจนะฟังได้ยินอยู่เนาะ
ฟังเราบ่เป็นว่า
อืมเราบ่เป็นเว้า ภาษาลาวคือกันในบ่ใส่บ่ลาวเทิงบ่ทางนี้
โดยว่าโดยโดย
โดยโดย
แม่ตู้โดยก็เป็น
อืม
อืมเอามีฮดกบเลยนี่นะเสือเจ้านี่เนาะ <laughs> คนน้อยบ่ได้โรงเรียนบ่มันนี่
ว่าได้ไปฝนตก
อ๋อ คนน้อย ลูกบ่
ลูกกันนั่นล้าน
ลูก เออคนหนึ่งละล้าน
ผู้แสดงกันลูก
ชาวล่าบ่นี่
โดย
แต่จะคนเจ้านะ
สาม
โอ้เลยดอกรักพี่น้องเนาะมาเอาผัวอยู่นี่จักปีแล้วเจะมาอยู่นี่
หลายปีแล้วลูกจนได้
เออ
นั่นไปละ
ลูกจะได้ไพ่บ่ได้ไพ่ได้เคย
ได้ไพ่แล้วลูกจะสิบแปดสิบเก้าแล้วตัวกก
เออโดยโดยมาแล้วเห็นแม่ตู้พัวโลดเนาะแต่ก่อนแล้วก็บ่ได้เท่าจำนี้นั่นนี่เนาะ
เรายังไปได้
ตั้งแต่จะมาแรกๆได้
โดย
เรายังไปได้ย่างไปได้อยู่
เรายังย่างหอบบ้านอยู่
อืม
เรายังไปฮอดชีเวไลไปนั่นเรายังไปแล้วไปหาขอข่าวไปหานะยังไป
เอาแล้วแม่ตู้นี่ช่วงเราสิมีความสุขอยู่ไดแม่ตู้นี่เนาะผัวอยู่ได
นี่แหละเนาะแม่เฒ่า
มีเล็กตะเล็บอยู่บ่แม่ตู้ฮะ
มัน
บ่มี
อืม
ตัดเล็บนี่เด้อ เอาบ่ที่เอาให้นี่นะเดี๋ยวจะให้อัน เอ้ยเอ้ยดอกล่างนี่อันนั้น
เอา
ตัดเด้อเอาเลยนะ <laughs> ว่าตัดเล็บจังหน่อยเวลานั้นมันสิขูดอ่ะนี่นี่นี่สิเอาให้เลยเด้อนี่ให้เอ้ยเพิ่นตัดให้เด้อเอาเอ้ยเอาแล้วก็ซื้อเอาใหม่ดอกค่อยนะ ติดถุงข่อยไปตลอดนี่นะแล้วข่อยซื้อใหม่มันเข่าอยู่เอาให้ไม่เท่าเบิดทั้งอย่ามองพร้อมบานข่อย
ตัดบ่ไม่เถามีบ่เล็บ
ตอนนี้
มีเล็บอยู่บ่
ตัด ตัดไปสิได้เก้าบ่
แม่นตัดพวกเล็บตีนเล็บหยังให้เราพร้อมเด้อเด้อเนี่ยนี่ชาวบ้านเพิ่นก็มาก่ออยู่ อืม
ไปบ่ได้เป็นเดือนช่องเดือนเลย
แล้วป่วยเนาะบ่แม่นป่วยว่าโรคสลาเนาะ
โรคชราแม่เลยนะ
ว่าความชื่อซะ โรคเป็นโรคสลา
อภินไม่ต้องโก
เราบ่ได้เป็นโรคหยังนะโรคชรา
ปัวบ่ได้เลยโรคสลามีแต่ว่ารักษาตามอาการ
ไหนดิ
คนเฒ่าเด้สิปัวให้หนุ่มคืนบ่ได้
ก็จะบัง
ทอแต่ว่าให้เบิ่งแยงเอาซื่อๆเนาะความซื่อก็ได้พี่น้องเลยเป็นโรคเดียวกันกับประตูสุนทรเด้อพี่น้องเนาะโรคสลา
ขาวแล้วลูกชาลา
โอ้เอื้อยนี่ก็มาเบิ่งคือกันบ่
มาคือกันหั้นแหล้ว
เออชาวบ้านนี่เพิ่นใจดีได้พี่น้องเลยเนาะ
พร้อมกันเบิ่งหมด
พร้อมกันเบิ่งหั้นแหล้ว
พร้อมกันเบิ่ง
เราบ่มีลูกบ่มีเต่า
อ๋อติดต่อพร้อมกันเบิ่งช่วยกันอีหลีอืมพี่น้องเลยเฮ็ดได้จะมีเล็บเก๋าบาดนี่บัดจะคัน
อืม
แม่ตุ
เราคาดแล้วนี่นี่ตกเกตบ่เลยเนี่ย
อืม
มันคนไปบ่ได้เนาะมันก็
อืม อันนี้เราก็คาดแล้วหางเราก้าวบ่ได้อันนี้ค่ะ
ก็อยู่บ่ถึงจักเนาะ
อันน่ะยืดเทิงแต่ว่าแบบว่า มันอันน่ะฮะนี่แบบอันมันแข็งหั้นนะมันอันเก่าบ่ลงหั้นนี่
จ่อง จ่องบ่โอ้ตัวพี่น้องน่าสงสารอยู่เด้อแม่ตุพัวนี่
อืม
บางมื้อก็บ่มีแนวกินก็หะอันเฮาก็บ่มีคือกันจี้กระปู
สมมุติว่าซื้อมาไว้ให้เรากินนี่สิซื้อหยังปกติหั้นนะสมมุติว่า
แล้วสิกินหยังแบบนี้ค่ะ
สมมุติว่าหั้นนะข้อยศึกษาเบิ่งเทื่อข้อยมาเทื่อหน้านะ
อยากหยังไม่ถาบอกเพิ่นดู
มันบ่
ชิ้น
ชีน
ชิ้นหยัง ชิ้นบ่ได้
ชีนหยัง
ชิ้นหมูและมัน
ชิ้น
บ่จัก
อ่อน
หมูชิ้นอืม
ชิ้นหมูชิ้นไก่บ่
อืม
ชิ้นหมูและมันอ่อนนะเราสิหยำได้เนี่ย
บ่มีให้ได้กินนี่นี่จังว่า
หั้นเด้ <laughs> อู้ยพี่น้องเอ้ยมันกันดาร
จังว่าเลย
บ่มีนะอันนั้น
อีหลีได้ หมู่บ้านก็ได้
อืม
ดอกเขาหุงข้าวกับอันนากบเมื่อเช้านี้
อืมอืม
กินกับกบพร้อม
อืม
กันดารอีหลีได้หมู่บ้านก็ได้มันเข้ามาเลิกเติบเนาะ
หมากไหม้หมากมีให้ชื่อมาให้แล้วแน่
เออ
หมากองุ่นองเงินหั่นให้แล้วหยำ
อืมข้อยก็มาทำอิฐ
กินอันนั้นเราว่า
จนนำหาเพื่อจะเห็นนี่ก็ได้
อืม
มังกรกินกับเขาว
เออ
มังกรหมากแดงๆนะบ่
แม่น
อยากหมากแดงๆอันนั้นบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เรากินกับเขาว
เอาข้าวหุงบ่ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเจ้าเพิ่นพายเอามามันนะบ่าวพรบ่
อืม
เพิ่นเอาเขาวอันนี้มาทงนึงข้าวเจ้าค่ะ
เออ
เขาเอาเมื่อโหง
หุงให้เพิ่นบ่
ชามเถื่อโหงแล้วก็ข้าวทงหนึ่งเนาะ
อืม
อืม หุงคันเฮาหุงหลายแล้วเก็บไว้บ่ได้ข้าวเจ้ามันบูดไวคือบ่คือข้าวเหนียวเฮาเนาะ
อืม ข้าวเจ้าเอาได้กิน
ทงหนึ่งมันสิไล่ได้เนาะขาวโลหนึ่งแม่นบ่ทงหนึ่งโลหนึ่งบ่
อืม
อืมอืม
แถวนี้บ่นี่นี่บ่เดี๋ยว
อันนี้ข้าวเหนียวอันนี้หาห้อยไว้นี่ข้าวเหนียว
ชำนาญบ่อันขาวเพิ่นเอามาให้อันเด้ขาวหุงอันนี้
ข้าวเหนียว
ข้าวหุงกระทงชำมานี่แล้วข้าวในข้าวทงละโลบ่
เออ เออเห็ดทงละโล
ข้าว
อืม
แหละกระทง
เจ้าเนาะปกติเนาะเราอันกินเนาะ
ข้าวเจ้าแล้วก็กินข้าวเหนียวแล้วก็กิน
แล้ว
เพ่น
แต่ว่าเราผัดอยากข้าวเจ้าเนาะ
อืม
มันอ่อนเนาะ
มันอ่อน
หุงแล้วมื้อเช้านี่ก็หุงมื้อนั้นก็หุงเอามาให้
คนจะมายัง
เออ
อันนี้ยังกินบ่หมดเลยใช้ติบขาวไว้
อืมอืมสรุปแล้วที่เอาอยู่ว่าเล็กกระเล็บข่อยนะหืม
เอา
เออเอาไว้เด้อ
ตัดตัดเป็นบ่
เป็นจังไดเป็นเฮียน
บ่เป็นกะยามันละวะ
เออแม่นตู้เอ้ยแต่อีตนเจ้าก็เนาะเป็นโรคสลา
ลูกสลา
มีแต่ห้อยไว้รถไว้ตัด อืม
เพิ่นมาบ่าพรบ่าวังหันนมมันนี่กับแพ็คหนึ่งนมแพ็คหนึ่งแล้วก็ปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง
ปลา ปลากระป๋องก็กินได้ป่ะนะ
ได้
ได้ให้ได้ยังปองหนึ่งให้ได้เอาไว้อยู่เช้านี่
อืม
ปลากระป๋องหาละกินมันอ่อน
อืมมาม่ากล่องหนึ่งให้ได้ขอยเพิ่นนี่ผู้ปะนะ
มี มีนะบ่
แต่งไว้ท่านเอาไว้แล้วละชะ
เออ
ก็หอยไว้พอ
แล้วกินได้บ่มีกันนะ
ได้แล้วหักมือหน้าเมื่อต้มใหายแล้วก็กิน
อืมต้องมีผู้ต้มให้แล้วจึงกินเนาะ
มาต้ม
อืม
เอาโก้ยให้เราเห็ดกินแล้วเราเห็ดเห็ดบ่ได้แล้ว
มีบุ
แล้วย่างก็บ่ได้เลย
อืมอืมอืม
เราเงยก็เงยบ่ได้แล้วอยู่ได้แต่ชั้นนี้
อืม
เขาบอกเคยมาก็เลยมาเบิ่งว่าเรามีความจำเป็นเป็นหยังแน่หั้นนะความหมายนะจากฮู้พร้อม เพราะว่าเฮาก็เพิ่นเพิ่นเห็นในคลิปแล้วเพิ่นก็โทรบอกเฮาแล้วเฮาก็โทรถามทางแล้วก็มาเบิ่งมาเบิ่งว่าเรามีความจำเป็นไปใดไปใดหั้นนะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เด้ มาเบิ่งทางก่อนรถเอารถใหญ่มาก็สิเอามาบ่ได้ทางก็คือพี่สังนี่น่ะ
อืม
มัน
ขนาดรถคันรถใหญ่ให้ได้อยี่ดอกหอยากแต่รถจักรในกระพลัดเติมพลัดเติม
รถอืมรถใหญ่ก็ได้ค่อยแล้วรถฮุนไดบัดสิค้าอีก
อืม
มันยามผลเนาะถ้าเป็นยามแรกนี่ใครแน่ค่อยว่า ทางปานเจ้านี่
อืมพยายามแรงก็สบาย
มาได้ถ้ายามแรกนี่
อืม
ยามผลนี่ยากยากๆเลยโอ้แต่จังบ่แน่บ่นอนบ่อยู่แล้วก็ตามประชาคนเฒ่ามีผู้อยู่นำนี่แหล้ว
อืมถ้าพับไว้แล้วก็คือออก
เออคือหายังไม่เฒ่าหืม
เราว่ามันเปียกเราว่า
มันเปียก
อืมมันเปียก
ในภาษาคนเฒ่าเนาะ
เจอไปชื่อหยังเงินเขาสิเอาให้จักหน่อยนะฮะ มีเงินตัวเองอ่านี่ เอาว่าเงินนี่สิไปชื่อหยังน่ะ
พ่อนะแม่
เจ้าอวยพรนะแม่
อาพรเด้อ
พอได้อันหัน
พ่อเท่านั้นแหละ
อืม
แล้วชื่อเป็นอยู่บ่น่ะ
เป็นละผางให้อีกคนในบ้านนี่แหละสื่อละอยากหยังละก็
โอ้
เขาได้หานับบังดู
ผาก
เดี๋ยวมื้อ
เขาจักว่า
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิซื้อแนวมันสู่ไว้สู่กินบาดนี้นะมาเบิ่งก่อนมื้อนี้นะเฮาก็
จักใบ
เฮาก็บ่นั่นได้ก็ซื้อได้นมพอได้นมนี่แหละชาวบ้านถามชาวบ้านอยู่ปากทางค่ะว่า มีร้านค้าบ่อยู่ในบ่มีเด้อค่ะว่า <laughs> ก็เลยแวะซื้อขนมขนมนี่มาไว้ ยิ้มยังไม่ตุมีความสุขเลยนี่เนาะอู้เดี๋ยวลูกหลานสิกลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้า
ให้ลูกถึกเลขเด้อมาแรงเด้อ
เจ้า
ดีไม่แห้งว่าซั่น
อู้ไม่ตุก็พอแล้ว
อวยพรนะแม่ให้ร่ำให้
เนาะพี่น้อง
ให้พรเด้อ
รวย อืม
อืม
ให้หลับให้รวยให้ได้
ให้ร่ำให้ด้วยเด้อ
อืม
อืม
ให้สนุกสนาน
อืม
อืมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้ตนอยู่ดอกไม่แต่ว่าชุมเอื้อยๆเพิ่นนี่แล้วเบิ่งแล้วก็ชุมแม่ป้าข้างบ้านหลายคนเนาะเบิ่งเนาะ
หมดบ้าน
อดเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมยามเวียกเพิ่นก็ไปเวียกไผเวียกมัน
อืม อืม
ผู้ใดอยู่ก็เบิ่ง
อ๋อ
อืม
สามัคคีกัน เก่งอันนี้หมู่บ้านนี่ถือว่ายังหักยังแพงกันหลาย โบสถ์นี่มียพ่อบ่โบสถ์นี่
บ่แล้ว
บ่มีแล้วยังพอ บ่ได้ถึง
หลวงพ่ออะนะ
บ่มีเลย
หลวงพ่อบอกเพิ่นว่านะทางด้านคิดเพิ่นนะ
ศาสนา
ศาสนา
ศาสนาคริสต์
เอ้าแล้วเพิ่นมีอันไผประจำการอยู่นี่
นี่นี่แล้ว
คุณแม่บ่หรือคุณพ่อ
อาจารย์เพิ่นนั่นแหละ
ว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเนาะเพิ่นจะนับถือกิจเด้บาทนี่เนาะพี่น้องเนาะพระเจ้าอวยพรเด้อแม่ตู้
เจ้า
พระพุทธเจ้าก็อวยพรคือกัน เด้อเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งเดี๋ยวลูกสิกลับกันเด้อ
อืม
เจ้า
มื้อหน้ามื้อไหนเดี๋ยวลูกสิมาหยาบใหม่โอเคบัดนี้สบายดีก่อน
ว่าดี
สบายดีก่อนลูกโอ้สบายดีเด้อเอ้ยนี่นะโอ้แต่พี่น้องขออนุญาตโอ้แม่ตู้พัว
ข้าวคั่ว
อืม
ยกลักร้อยร้อยแล้วนะแหละ
ร้อยแล้วบ่ฮะ
ร้อยนั่นแหละ
ร้อยแล้ว
อ้าวนี่มีกระตัดดิเบิ้งว่าบ่ใช่ทงเสือจะดอก
เดี๋ยวมองก็เอาให้ ตัดก็เอาให้พี่น้องเลยเนาะถามเพิ่นอีกครั้งก็คือว่าเอาจักตัดเป็นหรือบ่เอา
อืม ตัด
ติดตัวพี่น้องเลยใครแน่แต่
ร้านนี่แหละตัด
พี่น้องชาวบ้านเพิ่นเอาใจใส่กันดีพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้ ต้องดีใจน้ำเพิ่นนับเนาะอ่าชีวิตของคนเกิดมาแล้วนี่ถ้าบ่มีผู้ดูแลบ่มีลูกเต้านี่ลำบากได้พี่น้องคนเฮาเนาะอืมอืมอ๋อ เพิ่นก็เอาใจใส่อเลียรอได้อนะพากันมาตัดเล็บให้แม่ตู้
เล็บแล้วจะตัดบอกเขานะ
เล็บ <laughs> มันโดนเนาะคนร้อยปีแล้วแม่ตู้เอ้ยเจ้าน่ะ คนพอสูตรเลขล่ะ <laughs> เอ้อที่เจ้าพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดกระทั่งคลิปนี้ทางเบาลิกับซีได้ขอตัว ลาไปก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบาลินี่เด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปแน่พี่น้องเนาะคนเฒ่าคนแก่แบบนี้ก็น่าช่วยเหลือพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี.